ตอนนี้เราก็ดัดแหนบ ให้กับรถ Revo 4 Win นะครับ ลูกค้าสั่งมานะฮะเราก็ดัดให้ ส่งไปให้ลูกค้าใส่ได้เลยนะครับ ดัดประมาณสัก 1 นิ้วกว่าๆนะฮะ เป็นแหนบ Revo 4 แหนบสำหรับรถยกสูง เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเอารถตัวสูงหรือว่ารถโฟร์นะครับ ที่เป็นรถที่มีแหนบยาวนะครับ ถ้าจะเสริมแหนบก็ติดต่อมาที่เราได้นะครับ เราก็ ทำการส่งให้นะครับ หรือว่าถ้าจะให้ดัดให้ก็ได้ครับ เราดัดส่งไปให้เลย คือพูดง่าย ๆว่า หลาย ๆ ท่านเนาะไม่สะดวกกับการเดินทางที่จะมา ทำที่อู่นะครับ ก็สามารถที่จะ สั่งแหนบเอาไปใส่เองได้นะครับ เราก็บริการส่งให้นะครับ เป็นแหนบ 20 มิลนะครับ แหนบ Revo 4ก็ จะยาวกว่าปกตินะฮะ เดี๋ยวขันน็อตติดกันเลย 2 ตัว เดี๋ยวเราส่งให้กับลูกค้านะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากได้แหนบแบบไหนฮะก็ลองทักทายเข้ามาได้นะครับ ชิ้นนี้แหนบ10 ล้อ บื้ย ก็จะเป็นแหนบ2งอ แหนบหูแหนบครอบหู แหนบ รีโว วีโก้ มิตซูบิชิไททัน แหนบโฟดีแม็กตอนเดียว โฟรีโวนะฮะหรือจะเป็นชุดแหนบ10 ล้อรีโว ชุดแหนบ10 ล้อออนิว 2แผ่นนี่3 ตันกว่าๆนี่สบายสำหรับรถเพลาเดิมนะฮะ <laughs> ต้องบอกว่าแข็งแข็งมากๆแหนบพวกรถจัมโบ้นะฮะรถรุ่นใหญ่ๆได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเสริมแหนบก็ลองทักทายเข้ามาดูได้นะครับ เรา อยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับพิกัดอู่ปริชาติเพลาลอยก็อยู่ที่ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี หรืออยากรู้พิกัดนะครับ ก็ search หาใน GPS ได้เขียนคำว่าอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ search ในแผนที่ได้เลย อู่ปริชาติเพลาลอยยินดีต้อนรับนะครับ เสริมแหนบ แล้วก็ใส่แผงเบรกมือให้นะครับ เบรกมือที่ เป็นของเพลาลอยนะครับบางรถบางคันที่วางเพลาลอยมาแล้วเนี่ยนะครับ เพลาลอยไม่มีเบรกมือมานะครับ เดี๋ยวนี้ตรวจสภาพก็ไม่ผ่าน แล้วก็ ลำบากมากกับการใช้งานนะฮะถ้าไม่มีเบรกมือนะ นี่ก็เป็นสายเบรกมือของเขาเลย แล้วก็เอามาใส่จะมีกลไก ของเขาดึงเบรกมือได้ตามปกตินะฮะ ชุดเบรก เดิมของเขาจานเบรกเดิมของเขาไม่มีเบรกมือมา เป็นเพลาลอยที่ไม่มีเบรกมือนะครับเราก็สามารถที่จะใส่แผงเบรกมือเข้าไปใหม่ได้นะครับ ชุดนี้เขาปั๊มเปิมเขาแตกหมดแล้วน้ำมันรั่วนะครับ เปลี่ยนก็ยกชุดเลยนะครับ นี่ก็เตรียมตัวส่งให้กับลูกค้านะครับลูกค้าสั่งมา เราก็ดัดให้ ไปเสร็จเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ